คุณเคยแอบมองใครสักคนหนึ่งไหม และหวังว่าเขาจะมอบความรักให้กับคุณ
อุ๊ย
เรื่องเราจะเป็นยังไงหลังจากนี้ก่อนที่จะไปรับชม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่โจ้ด้วยนะครับ
สองตัว
เข้าเหรอ
มีซ้ายพี่อีกมีซ้ายพี่อีก
ไปชุบน้องไงดีวะ
ไม่ต้องทำแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยโอ้โห
สถานการณ์ตอนนี้ยากลำบากน้องนุกก็ตายอนาถไปเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงน้องใหม่และน้องอุ้มที่ activate แต่ก็ดันไม่สามารถเล่นได้เพราะโดนยิงน็อกดาวน์
มันผมเท้าอยู่มันกำลังสไลด์ไปหาพี่เห็นปะข้างบน
โอ้ย
หลายคนเห็นเลือดเท่านี้ก็คงคิดว่าน่าจะสีแง่แก่ แต่โดยความหวังที่ผมมีอยู่ถึงแม้น้องจะนอนคุดคู้อยู่ตรงกลางสนามผมก็ต้องรีบไปช่วย สุดท้ายชุบน้องขึ้นมาได้
อุ้ยอยู่บนหลังคา
แต่ก็พามาดิ้นทุรนทุรายกันที่กัดก้า
อุ้ยอุ้ย
ขอฝั่งนู้น
พี่โจลงมาได้ไหม
พี่ลงได้
โอ้ยโดนฝั่งนู้นยิงอีก
แต่ดูเหมือนศัตรูจะรู้ทัน ผมชุบน้องใหม่เร็วจีแต่เงยหน้ามาอีกทีมาอยู่เต็มหน้าบ้าน
ชิปล่วง
เอ้ยตีนู้นช่วยยิงหน่อยดิวะ
หนูซ้ำออกคน
อุ๊ย
โอ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าเจ็บหนักข้างหน้าเจ็บหนักดีเบส เออ
น็อก
เฮลเฮลเฮล
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เฮลข้างใน
พี่อยู่ไหนอ่ะ
โอเค
ข้างใน
เรื่องนี้สอนให้คุณรู้ว่าน้ำท่วมทุ่งเจอกระทุ้งด้วย DBS สวัสดี
โอเค